รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดนครราชสีมาประจำเดือนธันวาคม 2567 ภาพรวมเศรษฐกิจการคลังจังหวัดนครราชสีมาประจำเดือนธันวาคม 2567 บ่งชี้เศรษฐกิจโดยรวมมีสัญญาณขยายตัวสะท้อนจากเครื่องชี้เศรษฐกิจดังนี้ เศรษฐกิจด้านอุปทานพบว่าหดตัวสะท้อนจากเครื่องชี้เศรษฐกิจภาคบริการที่หดตัวโดยดัชนีผลผลิตภาคบริการหดตัวร้อยละ -4.8 ปรับตัวดีขึ้นจากเดือนก่อน สะท้อนจากยอดขายปลีกขายส่งหดตัวร้อยละ -4.7 ปรับตัวดีขึ้นจากเดือนก่อนขณะที่รายได้ของสถานีขนส่งรวมขยายตัวร้อยละ 47.8 สาขาก่อสร้างขยายตัวร้อยละ 22.4 จำนวนผู้เยี่ยมเยือนขยายตัวร้อยละ 4.2 ที่พักแรมและบริการด้านอาหารขยายตัวร้อยละ 3 และจำนวนผู้โดยสารที่ใช้บริการสถานีขนส่งรวมขยายตัวร้อยละ 0.9 ชะลอลงจากเดือนก่อนจากการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดช่วงฤดูหนาวอย่างต่อเนื่องและการจัดงานเทศกาลปีใหม่ 2568 ภาคอุตสาหกรรมหดตัวโดยดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ -0.8 หดตัวจากเดือนก่อนที่ขยายตัวสะท้อนจากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ -2.5 หดตัวจากเดือนก่อนที่ขยายตัวจากการผลิตสตาร์ทจากมันสำปะหลังและการผลิตเครื่องยนต์สำหรับยานยนต์ลดลง ภาคเกษตรกรรมขยายตัวโดยดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ 9.6 ชะลอลงจากเดือนก่อนตามอาชญาบัตรสุกรปริมาณผลผลิตข้าวและปริมาณไก่ที่เพิ่มขึ้นขณะที่อาชญาบัตรกระบือโคปริมาณผลผลิตมันสำปะหลังและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลดลง เศรษฐกิจด้านอุปสงค์พบว่าขยายตัวสะท้อนจากการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวโดยดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ 28.3 ขยายตัวต่อเนื่องจากเดือนก่อนตามผลการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนและงบประมาณรายจ่ายประจำเพิ่มขึ้นเป็นผลจากการเบิกจ่ายของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชน โครงการชลประทานนครราชสีมาสำนักงานชลประทานที่ 8 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานและองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาส่วนหนึ่งเป็นผลจากพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ได้ประกาศใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 และหน่วยงานได้รับการจัดสรรงบประมาณแล้วทำให้การเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนเพิ่มขึ้น และผลจากมาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 การลงทุนภาคเอกชนหดตัวโดยดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ -2.1 หดตัวต่อเนื่องจากเดือนก่อนสะท้อนจากรถยนต์เพื่อการพาณิชย์หดตัวร้อยละ -39.3 และสินเชื่อเพื่อการลงทุนหดตัวร้อยละ -2 หดตัวต่อเนื่องจากเดือนก่อนเนื่องจากสถาบันการเงินมีความเข้มงวดในการอนุมัติสินเชื่อการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวโดยดัชนีการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 3.1 ขยายตัวจากเดือนก่อนที่หดตัวสะท้อนจากภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้ขยายตัวร้อยละ 9 ขยายตัวต่อเนื่องจากเดือนก่อนขณะที่รถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่หดตัวร้อยละ -27.8 ปรับตัวดีขึ้นจากเดือนก่อนส่วนหนึ่งเป็นผลจากการมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจส่งผลให้ความต้องการของผู้บริโภคเพิ่มขึ้น ด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดพบว่ารายได้เกษตรกรหดตัวร้อยละ-4.5 หดตัวจากเดือนก่อนตามราคาผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ-12.8 หดตัวต่อเนื่องจากเดือนก่อนตามราคามันสำปะหลังกระบือโคข้าวและไก่ที่ลดลงส่วนดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ 9.6 ลดลงจากเดือนก่อนตามอาชญาบัตรสุกรปริมาณผลผลิตข้าวและปริมาณไก่ที่เพิ่มขึ้นขณะที่อาชญาบัตรกระบือโคปริมาณผลผลิตมันสำปะหลังและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลดลงด้านการเงินพบว่าณสิ้นเดือนธันวาคม 2567 มียอดเงินฝากคงค้าง 282,855.5 ล้านบาทหดตัวร้อยละ-1.6 หดตัวต่อเนื่องจากเดือนก่อนด้านสินเชื่อมียอดสินเชื่อคงค้าง 341,141.3 ล้านบาทหดตัวร้อยละ-2 หดตัวต่อเนื่องจากเดือนก่อนด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจพบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเพิ่มขึ้นอยู่ที่ร้อยละ 1.4 ตามหมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ดัชนีสูงขึ้นร้อยละ 1.6 ส่วนหมวดอื่นๆไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่มดัชนีสูงขึ้นร้อยละ 1.2 โดยมีปัจจัยสำคัญจากการปรับราคาสินค้าสูงขึ้นได้แก่หมวดอาหารบริโภคในบ้านหมวดอาหารบริโภคนอกบ้านหมวดผักและผลไม้เป็นต้นสำหรับอัตราการว่างงานยังทรงตัวจากเดือนก่อนอยู่ที่ร้อยละ 1.4 ของกำลังแรงงานรวมโดยจังหวัดมีการจ้างงานจำนวน 1,263,438 คนด้านการคลังในเดือนธันวาคม 2567 พบว่าผลการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนจำนวน 1,259.6 ล้านบาทขยายตัวร้อยละ 226.8 และงบประมาณรายจ่ายประจำจำนวน 3,674 ล้านบาทขยายตัวร้อยละ 3.2 เป็นผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมมีจำนวนทั้งสิ้น 4,933.6 ล้านบาทขยายตัวร้อยละ 25 สำหรับผลการจัดเก็บรายได้มีจำนวนทั้งสิ้น 1,021.3 ล้านบาทหดตัวร้อยละ -2.7 เป็นผลจากการจัดเก็บรายได้ของส่วนราชการอื่นสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นครราชสีมาและสำนักงานธนารักษ์พื้นที่นครราชสีมาที่ลดลงด้านดุลเงินงบประมาณในเดือนธันวาคม 2567 ขาดดุลจำนวน -4,663.7 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 24.7 เมื่อเทียบกับเดือนธันวาคม 2566